โบราณสถานหมายเลข 1 โบราณสถานแห่งนี้คือหัวใจหรือขวัญของเมืองสิงห์ตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางของเมือง โดยจะเห็นจากประตูทั้งสี่ทิศมุ่งหน้าเป็นเส้นตรงเข้าสู่ตัวปราสาท ลักษณะของอาคารแต่เดิมมีการตกแต่งฉาบผิวด้วยปูนขาว และประดับด้วยลวดลายปูนปั้น ซึ่งในปัจจุบันได้กระเทาะหลุดร่วงไปจนหมดแล้ว คงเหลือให้เห็นเพียงโครงสร้างที่ก่อด้วยศิลาแลงเท่านั้น อันนี้สวยมาก อ่านเอาเองแล้วกัน นี่คือปราสาทเมืองสิงห์สำหรับผู้ที่ชอบชมปราสาทหิน ก็ไม่น่าพลาดปราสาทเมืองสิงห์กาญจนบุรี ไม่งั้นถือว่ามาไม่ครบ ปราสาทหินพนมรุ้งพิมาย ศรีเทพ แล้วต้องมาที่นี่ ปราสาทเมืองสิงห์ ไม่งั้นถือว่ามาไม่ครบ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก มาสะดวกอยู่ วันนี้เป็นวันศุกร์ ไม่ค่อยมีใครมากวนคนน้อย มีแต่เจ้าหน้าที่ ข้างๆก็เป็นแม่น้ำแควน้อย